สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุริยะเกมเดนโปรแกรมวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ 5 คณะครุศาสตร์ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง เทคนิคและทักษะการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเทคนิคและทักษะการจัดการเรียนรู้ จะมีอยู่ 4 หัวข้อที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ เทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียน เทคนิคการใช้กระดานดำ เทคนิคการใช้สื่อการสอน เทคนิคและเทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอน ซึ่งเทคนิคแรกที่เราจะได้มาเรียนรู้ก็คือ เทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียน มาดูกันนะคะว่า เทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียนนั้นคืออะไร ก็คือกลวิธีต่างๆ ที่ครูใช้ในการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเตรียมตัวนักเรียนก่อนเริ่มเรียนและก่อนที่ครูจะสอนเนื้อหาทุกวิชา ซึ่งเป็นการเตรียมให้นักเรียนรู้ว่ากำลังเรียนเรื่องอะไร และสามารถเอาความรู้เดิมที่นักเรียนมีอยู่มาสัมพันธ์ กับบทเรียนที่ครูกำลังจะสอนได้ โดยหากิจกรรมที่เร้าความสนใจของนักเรียนแล้วเชื่อมโยงไปสู่บทเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปก็คือ วัตถุประสงค์ของการนำเข้าสู่บทเรียน วัตถุประสงค์ของการนำเข้าสู่บทเรียนก็เพื่อเร้าความสนใจของนักเรียน หรือดึงดูดความสนใจของนักเรียนมาอยู่ที่การสอนของครู และเป็นการเตรียมนักเรียนให้มีสมาธิในเรื่องที่ครูจะสอน นักเรียนรู้ว่าต่อไปจะเรียนเรื่องอะไร และสามารถนำเอาความรู้และทักษะเดิมที่มีอยู่ มาสัมพันธ์กับบทเรียนใหม่ จะทำให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนใหม่ได้ชัดเจนขึ้นค่ะหัวข้อต่อไป ประโยชน์ของการนำเข้าสู่บทเรียนก็คือ นักเรียนเกิดความพร้อมที่จะเรียน นักเรียนเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียนก่อนสอน นักเรียนเชื่อมโยงความรู้เดิมกับเรื่องที่จะเรียนได้เป็นอย่างดี เรามาดูว่าเราจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างที่จะนำเข้าสู่บทเรียนให้เด็กนั้นเกิดการเรียนรู้ที่ดีและสนุกสนานในการเรียนการสอนในวิชานั้นๆ อันดับแรกก็คือ 1. ใช้อุปกรณ์ที่สัมพันธ์กับเนื้อหาวิชา 2. ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่สัมพันธ์กับบทเรียน 3. สนทนาซักถามแล้วเชื่อมโยงไปยังเรื่องที่จะสอน 4. ร้องเพลง เล่นละคร หรือแสดงบทบาทสมมุติ 5. ตั้งปัญหาทายปัญหา 6. ทบทวนบทเรียนเดิมที่สัมพันธ์กับบทเรียนใหม่ 7. เล่านิทาน เล่าเรื่องราว เล่าเหตุการณ์ต่างๆ 8. สาธิตทดลองเพื่อนำเข้าสู่เรื่องที่จะสอน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียน ครูที่จะสอนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี ก็จะต้องนำเทคนิคต่างๆ ไปใช้เพื่อนักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีต่อไปค่ะ